น่ารักมากเลย ขายของมันก็ต้องมีลูกเล่นป่ะทุกคน ขายของให้เสียงดังเนี่ยก็ต้องมีโทรโข่ง ฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่ในนั้นไหมฮัลโหล เรามาหมุน ทุกคนต้องหมุนอันนี้ออกมาก่อนนะ ร้านเขาเขียนไว้ชัดเจนว่าไม่มีถ่านให้เราต้องซื้อถ่านมาเองนะคะ ฮัลโหล โทรโข่งอันเนี้ยมันมีสามเสียง เสียงแรกก็แบบเนี้ยแหละ
เสียงที่สองเป็นเสียงหุ่นยนต์ เสียงที่สามก็เป็นเสียงผู้ชายแมนแมน
แล้วเวลาเราอัดเสียงนะคะเราก็กดค้าง
ฉันคือหุ่นยนต์ ถ้าใครอยากได้เจ้าโทรโข่งอันนี้กดจิ้มตะกร้าเลย
กดเล่นหนึ่งที
ฉันคือหุ่นยนต์ ถ้าใครอยากได้เจ้าโทรโข่งอันนี้กดจิ้มตะกร้าเลย
จิ้มตะกร้าเลย